ยินดีต้อนรับกลับสู่ SR Car Review วันนี้เราจะพาคุณออกจากโลกของรถยนต์ชั่วคราว แล้วพาไปสู่สิ่งที่ไม่ใช่ล้อสี่ล้อ แต่ยังคงเป็นยานพาหนะที่เคลื่อนไหวได้ นี่ไม่ใช่รถยนต์ไม่ใช่จักรยานแต่คือรถไฟ และไม่ใช่แค่รถไฟธรรมดาแต่มันคือรถไฟประวัติศาสตร์อยุธยา สองพันยี่สิบหก รถไฟที่ไม่ใช่แค่การเดินทางแต่เป็นประสบการณ์ที่เปี่ยมด้วยความหมาย เป็นพิพิธภัณฑ์เคลื่อนที่เป็นการย้อนเวลาและยังเป็นนวัตกรรมทางวิศวกรรมที่ล้ำสมัยผสานเข้ากับศิลปวัฒนธรรมแบบไทยอย่างลงตัว โครงการนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างกระทรวงคมนาคมและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กับวิศวกรรถไฟชั้นนำจากต่างประเทศ และช่างฝีมือชาวไทยโดยมีเป้าหมายเพื่อเชิดชูประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยา เมืองหลวงเก่าแก่ของไทยที่เคยรุ่งเรืองกว่า สี่ร้อย ปี และผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นสิ่งที่น่าทึ่งอย่างแท้จริง เมื่อคุณได้เห็นรถไฟขบวนนี้เป็นครั้งแรก สิ่งแรกที่คุณจะรู้สึกได้ก็คือความอลังการและความวิจิตรบรรจง ตัวรถไฟตกแต่งด้วยโทนสีแดงเข้มตัดทอง ได้แรงบันดาลใจมาจากชุดราชวงศ์ในสมัยอยุธยา และมีลวดลายดอกไม้ที่วาดด้วยมือโดยช่างไทยฝีมือดี วิจิตรเหมือนงานศิลปะเคลื่อนไหว แม้ว่าภายนอกจะดูคล้ายไม้แต่แท้จริงแล้วตัวถังทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์แบบเบาและแข็งแรง มีการสลักลายไม้ด้วยเลเซอร์เพื่อให้ได้ผิวสัมผัสแบบดั้งเดิม แถมยังช่วยในเรื่องของอากาศพลศาสตร์ด้วย ไฟส่องสว่างรอบขบวนเป็นระบบเลดทั้งหมดมีการฝังไว้รอบขอบหน้าต่างและหลังคาอย่างแนบเนียน เวลากลางคืนจะเห็นขบวนรถไฟเรืองแสงเหมือนขบวนแห่โคมไฟในงานวัด รถไฟมีทั้งหมด เจ็ด โบกี้ประกอบด้วยโบกี้โดยสารแบบหรู สอง โบกี้ โบกี้รับประทานอาหาร โบกี้พิพิธภัณฑ์ โบกี้แสดงสดและโบกี้พลังงานพร้อมห้องบริการอีก สอง โบกี้แต่ละโบกี้มีการออกแบบภายนอกเฉพาะตัว มีป้ายชื่อทองเหลืองแกะสลักและหน้าจอดิจิทัลขนาดเล็กที่แสดงประวัติความเป็นมาของสถานที่สำคัญตลอดเส้นทาง เมื่อเข้ามาภายในคุณจะรู้ทันทีว่าคุณไม่ได้อยู่บนรถไฟธรรมดา ห้องโดยสารหรูหราราวกับโรงแรม ห้า ดาวบนรางรถไฟทุกห้องมีผ้าม่านไม้ไทยฉลุไม้สักสวยงามและตู้เก็บของฝังมุกแบบไทยเพชรน้ำหนึ่ง เพดานตกแต่งให้คล้ายหลังคาเรือพระราชพิธี พร้อมลวดลายทองคำเปลวและแสงไฟนวลอบอุ่น ภายในห้องพักมีเตียงนอนอัตโนมัติที่ปรับเป็นโซฟาได้ ตู้เย็นขนาดเล็กที่มีเครื่องดื่มสมุนไพรไทย และเครื่องกระจายกลิ่นออโรมาที่ปล่อยกลิ่นมะลิหรือเลมอนกราสเบาๆตลอดเส้นทางควบคุมทุกอย่างด้วยระบบสัมผัสทันสมัย พร้อม ไวไฟ ที่มีความเสถียรตลอดการเดินทาง โซนนั่งเล่นรวมในแต่ละโบกี้ผู้โดยสารนั้นก็ไม่ธรรมดา มีหน้าต่างแบบพาโนรามา หมอนสามเหลี่ยมแบบไทยไว้เอนหลัง และหน้าจอสัมผัสที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอยุธยา พร้อมแผนที่ interactive และมัลติมีเดียที่สวยงาม โบกี้รับประทานอาหารออกแบบให้เหมือนร้านอาหารไทยโบราณ มีโต๊ะไม้แกะสลักลายดอกบัวเก้าอี้บุผ้าฝ้ายย้อมครามเมนูเปลี่ยนตามฤดูกาลและทุกจานมาจากวัตถุดิบออร์แกนิกในท้องถิ่น อาหารที่พบได้เป็นประจำได้แก่กุ้งแม่น้ำย่างแกงเขียวหวานข้าวเหนียวมะม่วงและขนมไทยแบบชาววังเช่นฝอยทองและลูกชุบ เสิร์ฟในภาชนะทองเหลืองที่ประณีต เครื่องดื่มมีทั้งชาเย็นสมุนไพร กาแฟโบราณและน้ำผลไม้ไทย ครัวภายในโบกี้ใช้ระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบ มีระบบระบายอากาศอัจฉริยะและการจัดเก็บอาหารแบบเย็นตลอดเวลา พนักงานให้บริการสวมชุดไทยประยุกต์งดงาม และอธิบายประวัติความเป็นมาของแต่ละจานก่อนเสิร์ฟ โบกี้ต่อไปคือพิพิธภัณฑ์เคลื่อนที่ ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์แห่งหนึ่งของขบวนนี้ ภายในเต็มไปด้วยจอภาพดิจิทัล interactive timeline และ วี อาร์ จำลองเหตุการณ์สำคัญในยุคอยุธยาอย่างสมจริง เช่นการล่มสลายของกรุงศรีอยุธยาในปีพศศาลา สองพันสามร้อยสิบ มีวัตถุโบราณแท้จัดแสดงด้วยเช่นเหรียญโบราณเศษภาชนะและพระพุทธรูปขนาดเล็กในตู้กระจกควบคุมอุณหภูมิ ถัดมาเป็นโบกี้การแสดงสดซึ่งจัดโชว์ศิลปวัฒนธรรมไทยทั้งรำไทย ดนตรีไทยและการเล่านิทานพื้นบ้านในสำเนียงอยุธยา พร้อมคำบรรยายบนกระจกโปร่งใสเป็นการแสดงสดที่เรียบง่ายแต่งดงาม บางครั้งจะมีการแสดงขณะพระอาทิตย์ขึ้น ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตราตรึงใจ ในเรื่องของสมรรถนะรถไฟประวัติศาสตร์อยุธยา สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดไฟฟ้าดีเซล ใช้ไฟฟ้าเมื่ออยู่ในเส้นทางที่มีสายส่ง และสลับเป็นดีเซลเมื่อเข้าสู่พื้นที่ชนบทหรือขบวนพาเหรดพิเศษ ใช้ระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับอัตโนมัติ มี จี พี เอส ช่วยในการควบคุมเส้นทางความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ในเส้นทางประวัติศาสตร์จะเดินทางที่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อให้ผู้โดยสารได้ดื่มด่ำกับวิวทิวทัศน์ ระบบกันสะเทือนแบบ Active ทำให้การนั่งสบายมาก แทบไม่มีแรงสั่นสะเทือนหรือเสียงรบกวน ระบบเบรกและเร่งความเร็วไหลลื่นไร้สะดุด ห้องควบคุมทันสมัยมากมี เอ ไอ วิเคราะห์เส้นทางและปรับการขับขี่ตามสภาพจริงแบบเรียลไทม์ ความปลอดภัยก็ไม่เป็นรองใครมีระบบสแกนใบหน้าเข้าโบกี้ระบบตรวจจับควันไฟกล้องวงจรปิดตลอดขบวนและยังมีห้องพยาบาลขนาดเล็กพร้อมพยาบาลประจำทุกเที่ยวเดินทาง มาถึงส่วนที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดราคาค่าโดยสารสำหรับแพ็กเกจเต็มวันแบบไปกลับ กรุงเทพมหานครอยุธยาพร้อมที่นั่งส่วนตัวอาหารครบสามมื้อและเข้าชมพิพิธภัณฑ์ค่าโดยสารอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อคนสำหรับแพ็กเกจครึ่งวันหรือแบบที่นั่งรวม จะเริ่มต้นที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทหากคุณเลือกทริปแบบหลายวันรวมที่พักและทัวร์แบบเจาะลึก ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นอยู่กับฤดูกาล คุ้มไหม ถ้าคุณเป็นคนที่รักการเดินทางแบบมีความหมาย ชื่นชอบวัฒนธรรมไทยและต้องการประสบการณ์พิเศษบอกได้เลยว่าคุ้มค่าเกินราคารถไฟขบวนนี้ให้มากกว่าการเดินทาง มันคือการเรียนรู้การย้อนอดีตและการสัมผัสศิลปะของไทยในทุกแง่มุม ที่สำคัญรายได้บางส่วนยังนำไปใช้ในการอนุรักษ์โบราณสถานที่อยุธยา สนับสนุนช่างฝีมือท้องถิ่นเกษตรกรและยังมีตั๋วราคาพิเศษสำหรับนักเรียนและทุนการศึกษาให้กับเยาวชนไทยอีกด้วย สรุปแล้วรถไฟประวัติศาสตร์อยุธยา สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถไฟแต่มันคืองานศิลปะที่เคลื่อนที่ เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมและความสามารถของคนไทยอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหาการเดินทางที่แตกต่าง มีเรื่องราวและสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณของแผ่นดินไทย ขบวนนี้คือสิ่งที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณที่รับชม SR Car Review วันนี้เราไม่ได้รีวิวรถยนต์แต่เมื่อวิศวกรรมและศิลปะมาบรรจบกัน เราเชื่อว่าทุกการเดินทางสมควรได้รับการชื่นชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในการรีวิวครั้งหน้า เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ